สมัยที่หลวงตาไปฝึกกับหลวงพ่อ ครั้งแรกนะฮะ ท่านไม่ได้บอกอะไรนะฮะ ท่านให้พระองค์หนึ่งแล้วก็ให้บทสวดนั่นแหละ เริ่มต้นตั้งแต่ชีวิตตังเมปูเชมินั่นแหละ เวลากราบพระท่านให้ถวายชีวิตทุกครั้ง เวลากราบพระ ท่านให้นั่งคุกเข่า แล้วก็ตามองพระที่เราจะกราบ เรากราบที่ไหนเราก็มอง แล้วก็ ถวายชีวิตพุทธังชีวิตตังเมปูเชมินะอยู่ในนั่นนะ ธัมมังชีวิตตังสังฆังแล้วก็กราบ ช่วงที่เรากราบเนี่ย เราก็เห็นพระใช่ไหม แล้วก็หลับตา พอหลับตาภาพพระนะก็เข้าที่จิตเรา ถ้าเรากราบทุกวันเนี่ย เรามองพระหรือนึกถึงพระเนี่ย ตาเราเห็นรูปนะฮะ จิตเราจะสัมผัสเรื่องนามธรรมของพระ คือความรู้สึกไง แต่ว่า ในยุคปัจจุบันเนี่ยคนกราบพระไม่เป็นนะฮะไม่ใช่กราบเป็น กระแสของพระ ก็คือ พระที่เขาสร้างไว้เนี่ย มันเป็นขุมพลังงานนะฮะ มันเป็นสื่อของความดีนะฮะในพระ นะพระพุทธรูปหรือพระหลวงปู่ดูเนี่ย เรามองเห็นรูปท่านก็จริงอ่ะ แต่เราไม่สามารถจะรู้เรื่อง นามธรรม คือบารมีท่านที่สร้างไว้ มันอยู่ในรูปอ่ะ นี่พระเหมือนกัน เราเห็นรูปท่านก็จริง ตาเห็นรูป จิตเราไม่สามารถจะ สัมผัสเรื่องนามธรรม คือพลังงานในพระ มันเป็นสื่อของความดีฮะ ถ้าเป็นรูปลักษณ์ของ พระจักรพรรดิหรืออะไรเนี่ย พุทธรูปของเนี่ย ถ้าเป็นรูปลักษณ์ของพระพุทธเจ้าก็คือบารมีท่านรวมละ ถ้าเป็นพระจักรพรรดิก็คือ ยังนะ ยังอยู่ ถ้าเป็นรูปหลวงปู่ดูเนี่ยก็คือบารมีท่านล้วนๆอยู่ที่รูปท่านนะ ทีนี้มันก็มีทางโลกและทางธรรมถ้าเป็นโพธิสัตว์นะ ถ้าเรามองภาพท่านบ่อยๆโดยตามองภาพ มองบ่อยๆกราบท่านบ่อยๆตามันเป็นหน้าต่างของดวงใจอยู่แล้วฮะเราจะสัมผัสเรื่อง ความรู้สึก ทีนี้เรามีปัญหาเรื่องโลก เราไปมองภาพท่าน เราพิจารณาชีวิตเราเนี่ยกลับไปกลับมาเนี่ย มันจะมีความรู้สึกนะว่าเราจะแก้ไขปัญหาอะไร เพราะภาพของท่านนะ ก็คือ รวมพลังงาน รวมทั้งโลกและธรรม เพราะท่านเป็นโพธิสัตว์ ใช่ไหม แล้วท่านเป็นโพธิสัตว์ที่เต็มแล้วไง ฉะนั้นก็มีจะสองคลื่น คือโลกกับธรรม สมัยที่ฝึกกับท่านท่านอธิบายว่า ไม่ได้เราท่านบอก เราจะไปเวียนว่ายตายเกิดเหมือนในอดีตไม่ได้ ไม่ได้ท่านบอกเองต้องสวดมนต์ มันสวดมนต์โดยเฉพาะเวลานอน นอนที่ไหนให้สวดที่นั่น เวลานอนให้กำหนดบริเวณแถวนั้นแหละวิญญาณแถวนั้นให้มาสวดกับเราด้วย สวดแล้วให้หลับทุกครั้ง ไม่นานฮะชิน นอนที่ไหนต้องสวดให้หลับ ไม่มีฝันร้ายแล้วฮะ ปิดสนิทเลย ตลอดชีวิตด้วยนะฮะ เพราะมันชิน นอนสวดนี่แหละ สมัยที่ฝึกกับท่านเนี่ย เวลานอนที่ไหนเนี่ย กำหนดไปที่หลวงพ่อดูแหละ นั่งข้างหน้าท่าน พอเราหลับไปบางครั้งเราก็ ฝันว่าไปนั่ง คุยกับท่านข้างหน้าท่านนะประมาณนั้นนะ เพราะปกติแล้ว ในอดีตนะฮะ ตั้งแต่เกิดมาเป็นมนุษย์ เวียนว่ายตายเกิดมาไม่รู้เท่าไหร่แล้ว ไม่มีใครรู้หรอกว่าตัวเองหลับเมื่อไหร่ ไม่มี จิตมันไวนะฮะมันไม่ใช่ธรรมดา แต่ถ้าเราสวดมนต์แล้วหลับ เนี่ยเราพอจะรู้เรื่องแล้วในอนาคตนะฮะ เพราะจิตสุดท้าย ถ้ามันฝันร้าย ก็คือจิตมันไป เองนะฮะ ไม่ต้องไปบังคับมัน มันไปเองฮะมันก็ฝันร้าย ถ้าเราสวดหลับ พอสะดุ้งตื่น มันก็สวดต่อแสดงว่าสวดอยู่ใน หลับก็สวดมนต์นะฮะ บางครั้งก็ต่อบางครั้งก็ไม่ต่อนะแต่สวด บางครั้งสวดมนต์แล้วหลับ ฝันไปทำบุญมั่งไปฟังเทศน์มั่ง ไปแผ่เมตตามั่ง บางคนไป ฟังธรรม บางคนไปเรียนอาคมด้วยนะฮะ มันอยู่ที่พื้นฐานในอดีตเนี่ย มันจะไปเอง ไอ้ตัว memory อ่ะตัวบันทึกในอดีต เพราะเราเนี่ย พุทธเจ้าพระปัจเจกพระอรหันต์หรือเราท่านเนี่ยนะ กรรมที่เราทำเนี่ย กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมนั่นแหละ ถ้ามันครบองค์ประกอบของกรรม ทำที่ไหนก็อยู่ที่นั่นแหละ แต่จิตเป็นตัวบันทึกใช่ไหมล่ะ จิตเราเป็นตัวบันทึก ถ้าเรานึกมานะฮะ ถ้าเราไม่นึกมันมาไหมไม่มา มันไม่ยากหรอกอยากหนีจากกรรมมันไม่ยาก ทำไมจะไม่ให้มันนึก เราก็ต้องทำกรรมฐานให้มันชิน สวดมนต์ให้มันชินไง ความเคยชินนะ สวดบ่อยๆมันสวดเองฮะ ไม่ต้องไปบังคับด้วย เพราะจิตเนี่ยที่ท่านบอกว่าจิตคือตัวรู้ละนั่นรู้ มันรู้นะฮะ ถ้าเราฝึกมันรู้ถ้ามันไม่ฝึกมันไม่รู้ มันก็ไปตาม คลื่นของโลก คลื่นของโลกมาจากไหนอ่ะ มาจากตาหูจมูกลิ้นกาย ตื่นขึ้นก็ เห็นแล้วล่ะ ทางตาทางหูทางจมูก ทางลิ้นทางกาย <laughs> เข้าไปที่ใจใช่ไหม <laughs> เรื่องอะไรอ่ะเรื่องโลก โลกล้วนๆเลย ไม่มีพระไม่มี คนที่จะมีกรรมฐานคือคนที่สวดบ่อยๆสวดมนต์บ่อยๆเนี่ยฮะ พอสะดุ้งตื่นมันก็สวดเอง แล้วมันกลับไปรับ คลื่นทางโลก พอรับคลื่นทางโลก ไม่ได้เรื่องอะไรราวจิตมันก็หนีมาสวดมนต์ มันความเคยชินนะฮะ ท่านถึงครูบาอาจารย์ ท่านถึงบอกว่าการทำกรรมฐานเนี่ย ทำได้ ทุกอิริยาบถนะฮะ ยืนเดินนั่งนอนนะฮะ ไม่ใช่ทำกรรมฐานไปวัด ไปห้องพระนะไม่ใช่ ไม่ใช่นะ นึกขึ้นได้ก็ทำนะ แล้วเราจะเข้าใจพูดถึงว่าถ้าเราทำไปนานๆหลายวันหลายเดือนหลายปีนะฮะ รู้ฮะ เพราะกรรมฐานนี่ท่านบอกต้องทำตลอดเวลาเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะเปลี่ยนร่างเมื่อไหร่ไม่มีใครรู้นะฮะ เพราะสิ่งที่เราทำไว้ในอดีตมันที่กรรมที่เราทำที่เราบันทึกไว้เนี่ยนะฮะ เรายังมีชีวิตอยู่เนี่ย มันยังอยู่นะฮะ ที่เราสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ย เราต้องการเพิ่มความรู้สึกทางบุญนะฮะ มันเป็นความรู้สึก แล้วมันหยุดเรื่องไม่ดีด้วย เราเพิ่มในสิ่งที่ดี สิ่งที่ไม่ดีมันก็อยู่อย่างเก่านะมันไม่ได้เพิ่ม คือตัวเบรกท่านว่ากรรมฐานเป็นตัวเบรก ยืนเดินนั่งนอนกินข้าวอาบน้ำนะง่ายๆนะไม่ยาก และยุคปัจจุบันนี้นะเป็นยุควัตถุเจริญมันติดวัตถุ ค่อนข้างยากนะฮะ แล้วยุคปัจจุบันเนี่ย มันมีโรค เยอะแยะไปหมดเลย โรคที่มัน กินมนุษย์ทุกวันเนี่ย กินแล้วไม่หายด้วย อย่างโรค ความดันมะเร็งเบาหวานหัวใจประมาณนี้ โรคพวกนี้ มันมาจากไหนรู้เปล่า มันมาจากอาหารนะ ส่วนหนึ่ง มาจากอาหารมาจากน้ำมาจาก ลมหายใจมาจากกรรม <laughs> ถ้าเรา ห่างจากอารมณ์ทางโลกความรู้สึกทางโลกบ่อยๆเราอยู่ในกรรมฐานคือการสวดมนต์แผ่เมตตาตัวเนี้ย ความรู้สึกทางโลก มันเริ่มแยก เพราะอารมณ์ไม่ดีคือความรู้สึกไม่ดีเนี่ยมันจะค่อยๆไม่รับ มันจะค่อยจางๆนะฮะ มีแต่ความรู้สึกที่ดีความเพลิดเพลินใจในเรื่องรูปรสกลิ่นเสียงนั่นประมาณนั้นแหละ มันก็ยังติดอยู่ ทีนี้ความรู้สึกทางตาหูจมูกลิ้นกายเราเนี่ย เวลาเรากินอะไรเนี่ยมอง อาหารเนี่ย ในศาสตร์หลวงพ่อท่านต้องแผ่ให้อาหาร จะเป็นอาหารอะไรก็ตามจะเป็นผักจะเป็นเนื้ออะไรก็ตาม มองแล้วก็แผ่แล้วก็กิน ทีนี้ความรู้สึกเริ่มเกิดแล้วฮะ อาหารที่เรามองเนี่ย มันจะมีความรู้สึกว่าไม่กินแล้วฮะ ความรู้สึกล้วนๆนะฮะ ไม่กินก็จะไม่กิน ห่างจากโลกนะฮะ โลกไม่กิน เวลาเขาชวนไปไหนมันก็จะมีความรู้สึกไม่อยากไปก็จะไม่ไป เซนนั่นแหละที่เรียกว่าลางสังหรณ์นั่นแหละ ทุกวันนี้มันหายไปเพราะเราติดวัตถุไง ความรู้สึก ทางโลกล้วนๆฮะ โลกล้วนๆเลยฮะไม่ห่าง เวลาตาหูจมูกลิ้นกาย ไม่มีตัดตอน ถ้าเห็นแล้วก็บางอย่างยาวเลย สิ่งที่ชอบที่เห็นนะยาว ถ้าเราสวดมนต์ไปนานๆเข้าเราเห็นก็จริงสั้นลงนะฮะ สิ่งที่อยากได้ก็สั้นลง เสียงก็สั้นลง ฟังก็จริงแต่สั้น มันไม่เหมือนเก่าแล้ว นี้จิตมันก็อยู่ในกรรมฐานตลอด อายุยืนแน่นอนท่านบอก แก่ช้าแน่นอน โรคน้อยแน่นอนนะฮะ จริงๆแล้วพุทธศาสตร์นี่ ไม่ใช่ยากเขาบอกอู้ยาก ไม่ พระเจ้าก็มาจากคนเรานะมาจากเรานะไม่จากมาจากใคร ไม่ใช่มาจากใครเลยนะฮะ พระเจ้าตั้งแต่องค์ปฐมยันองค์ปัจจุบันและข้างหน้าเนาะมาจากมนุษย์นะฮะไม่ได้มาจากใคร มาจาก ผู้ที่ทำกรรมฐาน ผู้ที่ฝึก ในการเวียนว่ายตายเกิดโดยตรงเลยฮะ จากมนุษย์นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ฝึกเนี่ย เราควบคุมธาตุไม่ได้นะ เวลาเราตายเราไม่รู้ว่า ธาตุมันบีบแล้ว ออกไปไหนไม่มีทิศทางในการออกนะ อย่าลืมว่า ตายนะท่านบอก จริงๆแล้วจิตมันไม่ตาย ไอ้ที่ตายเนี่ยคือธาตุ ธาตุมันตายตามวาระ คือแก่มั่ง โดนโรคมั่ง โดนของมีคมมั่ง ทำตัวเองให้ ในโลกวิญญาณเป็นโลกที่มีความทุกข์มากกว่าโลกมนุษย์นะฮะ จริงๆแล้ว มากกว่าฮะ เวลาเราออกจากธาตุเราเนี่ย เราออกอารมณ์ไหนล่ะ มีไหมนะคนออกอารมณ์สบายๆยากนะฮะ เพราะธาตุมันบีบ ขนาดเราปวดหัวปวดท้องเนี่ย เราจะต้องหายามากินใช่ไหม ถ้ากินไม่หายนะ มันยังปวดอยู่ฮะ เราต้องออกแล้วฮะ ออกจากธาตุควบคุมไม่ได้ที่ออกอารมณ์ไหนอารมณ์ทุกข์ใช่ไหมล่ะ เปลี่ยนอารมณ์ไม่ได้อีกแล้วไม่มีธาตุให้เปลี่ยน มันก็จะทุกข์อยู่อย่างนั้นจนกว่าจะหมดอายุไขในโลกของวิญญาณ ไม่รู้ล่ะถ้าตายก่อนกำหนดก็ เอาที่เหลือนะคูณ50เข้าไป อยู่เป็นพันปีโลกมนุษย์นะ หลายร้อยปีด้วยนะฮะ ท่านเรียกว่าตกภูมินะฮะ ไม่ได้เข้าใจเรื่องพุทธศาสตร์ จริงๆเลยไม่เข้าใจ ถ้าเราฝึกจริงๆนะมันไม่ยากอะไรท่านบอก <laughs> อย่างที่หลวงตาว่าเนี่ยนอนที่ไหนก็สวด กราบพระที่ไหนก็ตั้งใจกราบ มองภาพท่าน ถวายชีวิตเราก็กราบ เรากราบพระทุกวันนะฮะ ในอนาคตตาเราเห็นภาพของพระนะฮะ จิตจะมีความรู้สึกนะฮะ ทุกวันนี้เรามองภาพของพระ ตาเราเห็นพระก็จริงนะ แต่ความรู้สึกไปไหนไม่รู้ สัมผัสได้อย่างเดียวคือตาคือรูป สัมผัสเรื่องนามธรรมไม่ได้ความรู้สึก ไม่ได้นะ ถ้าเราค่อยๆฝึกไปเนี่ย มันจะสัมผัสได้ทั้งสอง ตาเห็นรูปจิตสัมผัสเรื่องนามมันเป็นความรู้สึกนะฮะ ความรู้สึกทางตาหูจมูกลิ้นกายนะ จริงๆแล้วพุทธศาสตร์ไม่ใช่ธรรมดาหรอกฮะ ถ้าเราฝึกซะตอนนี้นะฮะ เราควบคุมมันอยู่นะธาตุนะ มันจะอยู่กับเราอีกนานนะ ไม่นานนะเราก็รู้ฮะ แล้วจะอยู่กับมันทำไมอะ เราก็ไปก่อนไม่ให้มันบีบ หลวงตาเจอพระหลายองค์นะบางองค์ไม่เคยเข้าท้องมาหลายปีแล้วนะ มาหลายชาติแล้วไม่ใช่มาหลายปี เกิดกับคนตายนะ โดยเฉพาะผู้ที่ปรารถนาเป็นพระปัจเจก พระปัจเจกท่านรอว่างศาสนาไม่กี่ปีเนี่ยนะ ข้างหน้าเนี่ย ท่านจะไม่เกิด แต่ท่านไม่เสวยอยู่ใน พรหมหรือเทวดา ท่านจะอยู่กับโลกมนุษย์เนี่ย <coughs> บางองค์ก็อยู่ที่ป่าหิมพานต์ บางองค์ก็เป็นมนุษย์นี่นะ แต่เปลี่ยนร่างโดยมนุษย์ไม่เข้าท้อง สุดยอดนะฮะ ท่านถึงบอกว่ามนุษย์ทุกคนเวียนว่ายตายเกิดเท่ากันนะฮะ เกิดแล้วต้องตายเกิดแล้วต้องเปลี่ยน ดังนั้นถ้าเราไม่ฝึกเนี่ยลำบาก ภพชาติลำบากในอนาคต ถ้าเราฝึกแต่ตอนนี้เรากำหนดการเวียนว่ายตายเกิดได้กำหนดหน้าตารูปร่าง กำหนดกรรมได้ด้วย ได้ นี่คือพุทธศาสตร์ ไม่เกิดก็ได้ ถ้ามีกำลังนะ ท่านจึงบอกเองฝึกไปเถอะ ถ้าเองมีกำลังเองไม่ต้องเกิดหรอก เองจะไปพระเจ้าองค์ไหนก็เหมือนกันนะแต่ว่า เหมือนกัน ความบริสุทธิ์เหมือนกัน ถ้ามีกำลังก็อย่าไปเกิด แต่ถ้าไม่มีกำลังเองก็ต้องฝึก <laughs> ใช่ไหมล่ะ เองต้องฝึกเองตายแน่นะ มันควบคุมไม่ได้เนี่ย มันเอาเราแน่นอนเลยธาตุเนี่ย มันผลักเราแน่เลยฮะ ไม่ยากนะบอกหลวงพ่อท่านบอกไม่ยาก ใช้อาริบทที่เรามีอยู่เนี่ย ในศาสตร์หลวงพ่อถ้าจะเอาศาสตร์หลวงพ่อไปใช้ก็ได้นะฮะ มันสวดมนต์มันแผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญ ทำจิตให้เป็นบุญนั่นแหละท่านว่า โดยเฉพาะการแผ่เมตตา ท่านเน้นหนักนะฮะเพราะว่าในโลกวิญญาณทุกวันนี้ ตายก่อนกำหนดเยอะ ไม่มีทิศทาง ขยะ วิญญาณเยอะนะฮะยุคปัจจุบันเนี่ย พวกที่ตายโดยโลกเนี่ย บางครั้งเหลือเดือนสองเดือนเหลือปีสองปีนะก็ตายไปแล้ว อยู่ในโลกวิญญาณหลายพันปีนะฮะ ตอนนั้น มันก็อยู่กับมนุษย์นะไม่ได้ไปไหน เพราะตายจากมนุษย์ก็ไปเป็นวิญญาณ นี้ถ้าเราไม่ฝึกไว้เรากำหนดไม่ได้เนี่ย มันไม่ได้สำคัญอะไรหรอกตอนบอก สำคัญตรงที่เกิดเป็นมนุษย์แล้วเนี่ย ถ้าไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเนี่ย การเวียนว่ายตายเกิดมันไม่มีทิศทางในอดีต ที่เราเกิดมาเนี่ย มาจากอดีต บางคน ไม่ได้ทำอะไรเลย เราจะเห็นทั่วๆไปทั่วโลกนะ ไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้ พอเกิดมาเป็นมนุษย์ ก็มารับเศษของกรรมในอดีตนะไม่ใช่กรรมจริงๆมีกรรมจริงๆนิดหน่อยเนี่ย แล้วทำไม มารับเศษแล้วทำไม ไอ้ทำไมเนี่ยยังไม่รู้เลยบางคน อยากทำดีก็ทำไม่อยากทำดีก็ไม่ทำตามสภาพสังคมที่เกิด เวลาเปลี่ยนร่างปั๊บเนี่ยก็ไปกรรม ตามกรรมเลย พอหมดในโลกข้างบนข้างล่างแล้วก็เกิดเป็นมนุษย์ใหม่ รับเศษใหม่แล้วก็ ทำกรรมใหม่ตามสภาพที่ตัวเองเกิด ตามครอบครัวตามประเทศตามอะไรพวกนี้ ท่านถึงบอกหลวงตาว่าเองอย่าไปพูดอย่างนั้น ท่านบอกเองอย่าไปทำ ในอนาคตเองอย่าทำ เองนอนที่ไหนเองสวดมนต์ มันทำจิตให้ห่างจากอารมณ์ทางโลกความรู้สึกทางโลกบ่อยๆ อธิบายเบื้องต้นน่ะนะอารมณ์ทางโลกมาจากไหนตาหูจมูกลิ้นกาย เปลี่ยนไปเรื่อยๆทั้งวันกลางคืนก็ ฝัน ท่านจะบอก เองจะเรียนใหญ่ขนาดไหนทั้งโลกเองจะรวยเองจะจนเองจะยังไงก็ตามท่านบอก เองเปลี่ยนร่างไปแล้วเนี่ย เอาอะไรไม่ได้เลยท่านบอกไปได้แต่ความรู้สึกเท่านั้น ความรู้สึกนะ <coughs> ความรู้สึกที่มันออกจากร่างนั่นแหละ สุดท้ายเหมือนหลับนั่นแหละท่านว่า เหมือนเองหลับนะเองรู้ไหมเองหลับเมื่อไหร่ ไม่รู้ เหมือนการตายก็เหมือนกัน ไปตามกรรม